สิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อเจอสิ่งนี้ในหมู่บ้านใน Minecraft ตอนนี้ผมอยู่ในโรงเรียนนะครับก็เสียงดังหน่อยนึงนะ โอเค เมื่อเราเราเข้าไปในนี้นะครับผม เราก็เจอโต๊ะเก้าอี้แล้วก็เจอกล่องสมบัติ แล้วในนี้เราก็จะเจอของดีมากมาย
แค่เหมือนกูเลย
เออ เหมือนกันเลย พอเราเปิดนะครับ เราก็จะเจอกับของดีมากมาย แล้วก็ขุดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะครับกำลังพากย์เกมอยู่พากย์เกมอยู่ แล้วก็แต่สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือ เรา เราห้ามขุดขุดตรงบล็อกข้างหลังนะครับ เดี๋ยวนะเนี่ยครับผมโหมี emerald มีทองเต็มเลยแล้วถ้าเราขุดตรงนี้นะครับ มันจะตรงกับลาวาพอดี โอ้โหลาวานี่ก็จะทะลักลงมาแล้วก็แล้วก็ท่วมของทุกอย่างของดีทุกอย่างที่เรามีนะครับผมโอ้โหน่าเสียดายมากครับ กูกูอัดไปกูอัดไปลง YouTube ปะเนี่ย โอ้ไม่นะของดีเรา โอ้โห หลังจาก